วันนี้อยู่กับ vivo Y04 นะครับ มารอบนี้อัปเกรดสเปคขึ้นมาใหม่ หน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้น แบตเตอรี่ก็ใหญ่กว่าเดิม แถมยังมี AI มาให้ใช้งานเหมือนรุ่นพี่อย่างตัวแพงๆอีกด้วยนะ การลบคนลบวัตถุภายในภาพเนี่ยสามารถทำได้อย่างเนียนตา มีการสร้างฉากขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เข้ากันกับฉากเดิมได้ด้วยนะ และยังสามารถซ่อมแซมภาพเก่าให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นได้ด้วย โครงสร้างตัวเครื่องเนี่ยได้รับการรับรองระดับ 5 ดาวนะครับ จากสถาบัน SGS นะ ด้านความทนทานต่อการตกหล่นและมาตรฐานความทนทานต่อแรงกระแทก ระดับเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานเลย ผ่านการทดสอบการตกกระแทกเนี่ยถึง 32,000 ครั้งเลยนะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาใหญ่กว่าเดิมนะครับที่ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์นะ สามารถใช้งานได้จบวันแน่นอนนะครับ แถมรองรับการชาร์จอยู่ที่ 15 วัตต์นะ และรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ให้ยาวนานถึง 5 ปีอีกด้วย มาพร้อมหน้าจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอใหญ่เลยอยู่ที่ 6.74 นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด HD Plus นะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคมชัดมากขึ้นกว่ารุ่นเก่านะ ส่วน refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้ให้มาที่ 90 เฮิรตซ์นะครับไถฟีดข่าวลื่นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ 570 nit นะ แล้วรุ่นนี้นะครับมีโหมดถนอมสายตามาให้คุณใช้งานด้วยนะ ด้วยเทคโนโลยี TUV Low Blue Light นะครับ ช่วยถนอมสายตาได้ดีมาก ๆ เลย ชิปเซ็ตได้เป็นตัว Unisoc T7225 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเป็น Mali G57 นะคะแนน AnTuTu เนี่ยสูงถึง 200,000 กว่าคะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแรม4 กิกนะ ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 4 กิกนะครับ ในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 64 กิกนะ สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่2เทราไบต์เลยครับ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลเลย กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 13 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายรูปชัด สีสันสมจริง ถ่ายคนก็ผิวสวย เนียนละมุนดีมาก โหมด Beauty เนี่ยมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ ปรับรูปแบบใบหน้าได้ครบทุกส่วนเลยนะ ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android 14 นะครับ มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 14 ลำโพงให้มา 1 ตัวนะครับ พลังเสียงสูงสุด 200%กันเลยทีเดียว